สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมพามาดู วีออส Gen หนึ่งนะครับ ปีศูนย์สามเกียร์ธรรมดาครับทุกคน ผมพาดูรอบคันก่อนนะครับ สีสวยครับผมให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆฟิล์มนะครับ เดี๋ยวพูดถึงฟิล์มก่อนครับ ทีแรกผมว่าจะลอกออกนะครับ ถ้าลอกออกมันจะใสเลยครับ มันจะสวย มันจะไม่เป็นแบบนี้ครับ แต่มันจะร้อน ผมก็เผื่อไว้เผื่อเพื่อนๆนะครับ ที่ยังไม่มีงบที่จะติดฟิล์มครับ แค่ซื้อรถเอาไปใช้ก่อนนะครับ ก็ยังใช้ได้ มันยังกันร้อนได้นะครับ ผมก็เลยยังไม่ลอกนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันหมดอายุนะครับ แต่ถ้าลอกมันจะร้อน แต่มันจะสวยใสครับ ผมก็เอาไว้ก่อนครับ เผื่อให้เพื่อนๆได้เอาไปใช้กันแดดก่อนครับ กันร้อน อ่ะ ดิสสี่ล้อครับทุกคน แม็กเดิมโรงงานครับ เพื่อนๆ สีนี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคครับ รวมๆโอเคเลยนะครับ ริ้วรอยมีบ้างตามการใช้งานนะครับ ผมคิดยังยังได้เดิมอยู่ แล้วไม่มีไม่มีแตกอ้านะครับ มันมันมันยังเข้ารูปอยู่นะครับ เดิมบางแห้งๆครับทุกคน ไฟฟ้าใช้ครบนะครับ กระจกขึ้นลงครบสี่บานนะครับ เพื่อนๆ ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ ภายในสวยนะครับ ทุกคน ไม่โทรมนะครับ นี่นะครับทุกคน นี่ภายในนะครับ เครื่องเสียงมีฟังนะครับ ทุกคน ผมเดี๋ยวมีคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปที่ผมไปเช็คเครื่องเสียงครับ ไล่ระบบให้นะครับ ทุกคน เอาไปใช้ เอาไปฟังกันตุ๊บตับตุ๊บตับได้อยู่นะครับ power ตัวหนึ่งกับซับสิบนิ้วหนึ่งตัวนะครับ เบาะภายในแน่นนะครับ ทุกคน ไม่ขาดไม่แตกนะครับ ทุกคน นี่นะครับ อันนี้ผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ อ่า เครื่องติดแล้วนะครับ ทุกคน อ่า อันนี้เครื่องยังเย็นอยู่นะครับ รอบมันจะเดินสูงหน่อยนึง เดี๋ยวไฟอุณหภูมิดับสีฟ้าดับมันก็จะเบาลงครับรอบไมล์สองแสนหนึ่งนะครับ ทุกคน แอร์เย็นนะครับ ทุกคนครับผมเปิดแอร์ให้เลยนะครับ แอร์เย็นครับ ช่วงล่างดี เดี๋ยวผมมีภาพถ่ายช่วงล่างให้ดูนะครับ อ่า ดูห้องเครื่องนะครับ ให้ดูเครื่องยนต์นะทุกคน นิ่มๆนะครับ เสียงเครื่องนิ่มๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝาครับอ่า มาครับทุกคน นี่ครับ สตาร์ทแล้วนะครับทุกคน ไม่ไอไม่พุ่งนะครับ ทุกคน เสียงเครื่องนิ่มๆเลยนะครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ ทุกคน เครื่องนิ่มครับ สายไฟสายไฟเครื่องเสียงนะครับ ทุกคน ไอ้ที่ผมยังไม่เก็บอีกก็คือเผื่อใครเอาไปฟังก็ฟังได้เลยครับ เก็บนิดหน่อย ถ้าใครไม่ฟังรื้อออกก็ก็ได้ครับ อันนี้ผมเหตุผลที่ยังไม่เก็บให้นะครับ แต่มันยังเนี่ยครับ ตามนี้เลยนะครับ ยังโอเคอยู่นะครับ ซอกนะครับ ทุกคน ซอกเดิมนะครับ คานเดิมครับทุกคน ไม่มีชนหนักนะไม่มีหนักเลยนะครับหนักก็พูดถึงชนถ้าไม่มีมี น่าจะรั้วบ้านกระถางต้นไม้นิดหน่อยครับ นี่ครับเครื่องยนต์ครับรวมๆครับทุกคน ผ้ากันความร้อนยังดีอยู่นะครับทุกคน โตโยต้านะครับ นี่นะครับอ่าเดี๋ยว มาดูกระโปรงหลังครับทุกคน ผมเปิดฝากระโปรงแป๊บนึงครับผม นี่นะครับ อ่า มาดูภายเบาะหลังครับทุกคน นี่นะครับ สมบูรณ์ครับ ตัวถังสวยเลย นี่นะครับทุกคน ยางอะไหล่มีนะครับมี power หนึ่งตัวครับ อ่าซับสิบนิ้ว พอตึ๊บตับตึ๊บตับฟังสนุกสนุกครับทุกคน อ่าแม่แรง แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับยังใหม่ๆอยู่คงที่อยู่เหมือนเดิมนะครับทุกคน ยางอะไหล่มีครับทุกคนนี่ครับ นี่นะครับ ไม่ไม่ไม่เคยติดแก๊สไม่มีรอยเจาะครับผม ดูให้เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเช็คแล้วเรียบร้อยเครื่องนิ่มมากครับทุกคน ไอ้อะไร ยาแนว รอยยาจากโรงงานยังอยู่เลยครับทุกคน อ่า นี่นะครับอ้าวสี่นาทีกว่าแล้ว เดี๋ยวจะห้านาทีจะโพสต์ลงไม่ได้นะครับทุกคนอ่ะ ดูรถและทดลองขับนะครับเพื่อนๆทุกคนอยู่ที่ อำเภอวังเย็นจังหวัดสระแก้วนะครับเบอร์โทรผมก็ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด แปด สามทุกคน วิดีโอคอลดูรถได้ตลอดนะครับทุกคนมาทดลองขับได้เลยครับผมยินดีให้ขับครับขับยาวๆได้เลยครับ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปจนจบครับทุกคน แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับผมสวัสดีนะครับทุกคน